ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีนะครับผมรู้มาเช่นเดิมนะ วันนี้ผมจะมาเริ่มต้นชีวิตใน MC-Seksin นะครับ เป็น เอ็ม ซี สิ่งที่ผมจะมาเล่นนะครับตอนแรกเจอในในผมมาทำรายการผมขออนุญาตใช้ใช้ได้แผ่นแล้วกัน คลิปมันจะได้สวยๆนะครับ คลิปออกมามันจะได้สวยๆนะครับ ผมชอบนะ มีเงาสวยดี แต่ถ้าใครไม่ชอบหรือไม่ชินตาหรือแสบตาก็บอกได้ คลิปหน้าผมจะปิดไปเลยครับ จะได้ไม่ต้องเปิดนะ เอออาจจะ ไปช่างแม่ง อันนี้ก็เป็น shop นะครับ ผมจะมาดู <coughs> ดูว่าเรามีเงินกี่บาทนะครับ ได้พิมพ์มันนี้ไป จะมีอยู่ศูนย์บาทนะ เพราะผมเพิ่งเริ่มต้นชีวิตนะครับ บ้านผมก็ถูกรีรีหมดแล้วครับ นี่เราจะมาเล่นในเซิร์ฟนี้กันนะครับ สักครู่นะ เอ้ย เดี๋ยวเช็คไมค์ไหมครับ ไมค์รู้สึกว่าผมปรับ คือถ้าใครไม่ได้ยินเสียงนี่คือต้องเป็นที่คุณแล้วนะ ว่าผมปรับ ตอนนี้ผมปรับไมค์ไว้ที่เซตอยู่ที่สุดเลยอ่ะ ผมมันสุด คือปรับ ปรับสุดทุกอย่างนะ ไมค์ความดังของไมค์ปรับสุดทุกอย่างเลยนะ ไม่มีอะไรน้อยนะ นี่ นี่ที่เป็นการขายของนะครับ ที่ขวาไม่ได้นะ มันเป็นการขายของ อืม ผมต้องไปหา คือผมหา shop ไม่เจอนะ shop มันคือว่าอะไร อันนี้มันไม่ใช่ island ที่มันเป็นแค่ survival ธรรมดานะครับ ไข่เหรอ ห้าสิบ point ใครอยากดูของเติมมาดูเองนะ ผมขี้เกียจรีวิว ผมจะไม่หาซื้อของ หรือต้องพิมพ์ว่า shop ไม่มี เอ่อ ไอ้ล่ะ ไม่มี shop ล่ะ shop พิมพ์ว่าอะไร ไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่า shop พิมพ์ว่าอะไรนะ จากตอนนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากนะ เซิร์ฟเนี่ยของแอสซินผมเล่นตั้งแต่มันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะเว้ย เซิร์ฟนี้คือผมเล่นเซิร์ฟนี้มานานที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้วนะ เชี่ยไปบัก เอ่อ เออ เออ เออคลิกเกียร์แต่ว่าว่าว่าอืม อืม เลือกเองนะ คือคนจะมาเริ่มต้นในชีวิตแล้วคงแบบว่าก็คงจะ คือของฟรีมันก็มีแจกอยู่อะ แต่ว่าปัญหาก็คือยังไงนะ คือหนึ่งเงินไม่มี ของฟรีเอาได้ที่ตรงนี้นะครับ ไอ้มินแจกหมดแล้วนะ มาเอาอะไรเอง ก็คงต้องเซิร์ฟเวอร์อย่างเนี้ยบ้านผมก็อยู่ตรงนี้นะ มาเที่ยวได้นะครับ แต่ว่าไม่บอกพิกัดอาหารเองนะ งมมาเองเป็นแสนๆบล็อกนะครับ หาเองเด้อ นี่เป็นแบบนี่คือบ้านของผมนะ ผมสร้างอยู่กลางเกาะ คือผมสร้างมานานมาแล้วบ้านก็ลาวๆนะครับ ดูได้นะครับ นี่สวยปะ สำหรับผมนะไม่สวยเลยธรรมดามากนะครับ สร้างโล่งๆเอา นี่เป็นใต้ถุนบ้านผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มหาอะไรอะไรกันนะครับ ที่ขุดแอดมินรู้สึกเจ็บว่าวะเดี๋ยวไปดูก่อนนะเมื่อกี้ลืมลืมรีบรีบเกินไม่ทันได้สังเกต แอดมินแจกไหม ไหนวะ ของฟรีแอดมินแจกเปล่าวะ แอดมินแจกไหมเอ่ยแล้วกูจะเดินบนเพื่ออะไรเนี่ยถ้าทางนี้ออกเดินมาเลี้ยวซ้ายอย่างนึงก็ได้นะผมจะเดินวนนะไม่เป็นไรครับ อืม ช่าง นี่ก็เป็นเออเหมือนว่าของเครื่องใช้แอดมินจะไม่แจกนะครับคงต้องหาในเองล่ะ เออจะถอนคำพูดแจกแจกแจก แจกครับผมว่าคงแจกเครื่องหินเนาะ แจกธนูครับแต่ลูกธนูไม่มีเหรอ แจกธนูจริงอยู่แต่ว่าลูกธนูเราต้องหาเองนะครับ แจกทำเพื่อ เออช่างมันเถอะ ธนูก็หาเองนะครับธนูนี่บอกตรงลูกธนูมันคราฟยากกว่าธนูอีกนะเว้ย มันหาของยากกว่า นี่ขุดไปเยอะเลยเราจะไปครับเราจะไป บุกดันเจียนกันนะครับ นี่ใครเนี่ยเฮ้ยสวัสดีเอาเฮ้ยดูดิเฮ้ย เซิร์ฟนี้ก็อยู่ในระหว่าง หนึ่งจุดแปด กับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็คือยังมีบั๊กนิดหน่อยก็ช่างมัน อะไรเนี่ย นายเหรอ เอ่อ what นายเออสวัสดีสวัสดีสวัสดีไปละ อือหือมาเราจะมาขุดเหมืองกันนะครับ เอื้อโดดน้ำ บอกยังยังได้บอกยังใช้มือซ้ายได้นะครับ ยังเป็นระหว่าง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ผสมมันอยู่นะครับในเซิร์ฟนี้ ดูที่ใต้บ้านกูมีอะไรดีมั่งใต้บ้านกู เราจะมาสำรวจใต้บ้านของกับผมเองนะครับ ว่ามีอะไรมีมีทรัพยากรอะไรที่มันใช้ได้มั่งเช่นน้ำมันถุย น้ำมันนี่ไม่ต้องพูดถึงมันไม่มันมันมันไม่มีน้ำมัน Minecraft มันไม่มี เดี๋ยวดูก่อน เออตอนนี้คือผม ช่างมันเถอะอากาศร้อนใช่ไหม เออ คือเรื่องนึงอะผมนั่งต้องแต่ใช่ปะเล่าเรื่องฟังนะวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องอะไรเล่นนะครับ คือตอนนี้ผมบอกว่าโรงเรียนผมเปิดแล้วนะเว้ยแต่อยู่ในระหว่างการเรียนปรับพื้นฐานก็คงการบ้านไม่มีครับ คือไม่มีการบ้านอ่ะปรับพื้นฐานก็คือว่ายังชิวๆอยู่นะ แต่ว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบ เออตั้งแต่วันที่สามสิบเป็นต้นไป อาจจะงดงดไปค่อนข้างที่จะแค่ผมผมอาจจะหายไปเลยก็ได้นะแต่คือช่องยังไม่หยุดทำนะ คือว่างก็ทำอ่ะ คือขออภัยเนื่องจากว่าเปิดเทอมแล้วนะครับ คือผมปรับพื้นฐานไงก็คือบ้านโรงเรียนผมก็คือปรับพื้นฐานตอนนี้ครับแต่ก็ขึ้น ผมคงไม่ต้องบอกนะผมอยู่มอะไรที่ขี้เกียจบอกครับมันส่วนส่วนตัวนะครับ ถ้าใครทักผมมาในแชทในเซิร์ฟก็ทักได้แต่ผมก็เอ้ย ว่าคงแบบว่าคงไม่ได้อ่านนะว่าผม คืออาจสนใจแต่ มัวมัวมัวสนใจแต่การอัดคลิปก็คืออาจจะไม่ได้แบบว่า ไม่ได้สังเกตว่าไม่ได้สังเกตว่ามีใครพิมพ์อะไรถึงผมว่าขอโทษนะไม่ได้ยิงอะไรนะ ย้ำว่าไม่ได้ยิงนะทักได้แต่ไม่ใช่ว่าแบบไม่ตอบอะไรคือผมอาจจะไม่ได้เห็นนะเพราะผมเข้ามาทีนี้อาจจะเข้ามาผ่านๆหรือ อ่าไม่ได้เห็นเลยอาจจะแบบว่าเข้ามาอ่านรายการอะไรมานี่ผมอาจจะไม่ได้เห็นนะก็คือขอโทษนะครับ ไม่ได้ยิงนะเว้ยอย่าอย่าหาว่ายิงนะไม่ได้ยิง ต่อไปถ้าเล่น Minecraft ใครสักคนผมก็คงจะเล่นกับคนที่รู้จักนะผมไม่เล่นกับมั่วตัวหรอก แต่เช่นคุณฟอร์ดคงผมอันนั้นคือที่ผมเล่นนะไม่ใช่คนไม่รู้จักนะคือผมนั่นเป็นเพื่อนที่โรงเรียนผมผมก็เลยเล่นได้นะ รู้จักกันอยู่ที่โรงเรียนนะไม่ใช่ไม่รู้จัก เอ้ยคาปันได้อย่างนี้เว้ย ไป อุปกรณ์เหรอ เอาผมจะเอาเลยอ๋ออาจจะเอาไม้ไปด้วยนะเผื่อสร้างเตาเผาชุดเกราะก็ต้องใส่ตลอดเวลาลืมลืมอันนี้สำคัญมาก วันนี้ฝนตก ฝนตกในเกมนะเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่บ้านผมช่วงนี้อากาศร้อนมากฝนไม่ตกเลย ร้อนมาก สงกรานต์นี้ผมไปไหนบ้างอยู่บ้านเล่นเกมวงเล็บ Minecraft เออ เอออ้าวอือหือเวลาต่อบล็อกเนี่ยต้องต่ออย่างนี้นะครับ อือหือมาผมว่าลงก่อนดีกว่านะมันติดง่ายกว่าอย่างนี้มันติดยาก อือหือติดอย่างนี้ไปนะครับ จัดไปเลย มาต่อต่อเมื่อกี้มีมีนิดหน่อยนะครับ ที่เป็นเชี่ยอะไรเนี่ย ผมไม่ได้เอาโปรเทคมาด้วยเนาะได้เอามาตั้ง เดี๋ยวสักครู่นะผมขอไปเอาโปรเทคที่ spawn นะรู้สึกว่าเอาได้วันละครั้งนะไปเอาก่อนแป๊บนึงมาต่อมาต่อผมไปเอาโปรเทคมาแล้วเผื่อว่าเราเจออะไรสักอย่างที่มัน แบบดีๆอ่ะนะเราจะได้โปรเทคตั้งมาเลยนะเมืองนี้เป็นของเรา อ้าวไม่มีทางลงเหรอ เอ่อมีมีเหมืองอะไรที่มันเอาว่าดีกว่านี้ไหม อือหือ อือหือแตกคามือ นี่นี่แทน มันไม่มีไฟดิเวลาผมตีอะ เออเมื่อไรไหมครับจะอัปเดตแล้วดีวะ เอาไฟทั่วไปเลยมันมืด อือหือเออ ตัดปัญหาง่ายๆปิดปิด shader แม่งเลย มันคือมันมืดมันมืดมากเวลาใช้บอลเงา โอเคสว่างทันตาเลยครับผม ครับ อืม โอ้โห สูงสูง มี redstone ด้วย เดี๋ยวต่อผมต่อบันไดก่อนนะ มันถึงไหมไม่รู้ ถ้าถึงก็ดี เอิ่ม ถึงไหมวะ <laughs> วางมักง่ายเลยกู อืม ไม่ถึงเดี๋ยวค่อยเอาเพิ่มก็ได้ ไม่ใช่ปัญหา เพราะเรายังไงเราก็พิมพ์โฮมกลับได้อยู่แล้ว มันไม่ใช่ปัญหาอะไร มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตมากหรอก เสียงเกมดังไปเปล่าวะ ไม่ดังไม่ใช่ดังเลย มันแทบไม่ได้ยินเลย สามสิบกำลังพอดีครับ ที่ไหนมีลาวาย่อมมีเพชรครับผม เราก็จะมาทำอันนี้ก่อนเลย ครับตัวคราฟอันดับแรก จากนั้นก็ เตาเผาเลย อ้าว เออเออเดี๋ยวแล้วแหลกแหลก จากนั้นก็เอาไป ไม้ นี้พอสามอัน พอ พอเอาจำนวนที่ใช้ก็พอนะครับ เดี๋ยวมันจะลบเอานั้นได้นะครับ แล้วพอผมเราตัวค้าอาจจะไม่เอาไปเนาะ เฮ้ยทอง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  เอ้ยเอ้ยแหลกทอง เอ้ยทอง เจอทองทองเดี๋ยว ต้องหมายแล้วคือเพชรนะทองมันทำอะไรได้เหรอ เอางี้ผมนะประโยชน์มันก็คือแอปเปิลทองอ่ะไม่มีอะไรมีประโยชน์มากกว่านี้แล้วครับ ของทองมันกากอย่าไปใช้เลยเปลืองชิบหาย แอปเปิลทองเอาไปแดกกินอิ่มเองครับผม อืม ที่ไหนมีลาวาย่อมมีเพชร มีดอกไม้ด้วย อู้ ดอกไม้ มันโตได้ไงวะเนี่ย แสงไหนก็ไม่มี ออกซิเจนมันมันก็น่าจะน้อยอยู่ในนี้นะ นี่แหละคือความจริงของ Minecraft เราต้องทำการอย่างนี้ครับ จึ๊บ <laughs> มีถ่าน มีเหล็ก คือ monster แทบไม่เกิดเลยนะ monster ในเซิร์ฟ ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ส่วนใหญ่แอดมินเขาคงจะปิดไว้นะ ไม่ไม่ให้มันเกิด ไม่รู้เพราะอะไร หรือทำให้เซิร์ฟ lag มั้ง เสร็จแล้ว อ้าว สี่ก้อนเลย เออ ช่างมัน ช่างมัน ที่ขุดมีเมียนเดียวนะ ใช้คุ้มค่าหน่อย อาชีพแล้วก็เคลียร์นะครับ แรก อันแรกที่ผมจะขุดนะ ผมจะไปขุด ทองก่อน ขุดทองนะครับ พอขุดเสร็จแล้วคุณต้องล้างให้สะอาดแล้วนะ ไม่ไม่เลอะ อาจจะเป็นโรคได้นะ ถุย <laughs> ผมล้อเล่น อย่า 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 เฮ้ย ลบ ลบ ลืม ลืมไปซะ ลืมไปซะ ผมล้อเล่น ใครสายเหลืองก็ อาจจะมีแบบว่าอมยิ้มนะครับ ถุย อื้อหือ ขุดทอง ใครที่คิดลึกหน่อยก็คงจะเข้าใจมุกที่ผมยิงไปเนาะ ใครไม่เข้าใจนี่คือโคตรใสอะใสมาก พอพอ ไม่อยากให้คลิปมันติดเรท อืมผมว่าพูดถึงนะ ถ่านไม่จำเป็นเลยคบเพลิงไอ้มิก็แจก เดี๋ยวคนจะขุดขุด redstone redstone นี้ทำอะไรดีวะ อาจจะเอาไปทำ พวก ไม่รู้สิเอาไปก่อน เผื่อมีประโยชน์ ทองต้องเอาไปอยู่แล้วนะ ระบบหานั้นนะไอ ไอไอกรง spawner monster นะครับจะได้เอาพวกเมล็ดไปปลูกถ้าเจอ จะได้เอาของไปขายด้วย มีไหมเอ่ยไม่มีแล้วเนาะ อืม ไม่ต่างค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ที่ไหนมีลาวาก็ต้องย่อมมีเพชรก็ต้องไปดูครับ ไม่ต้องถามวิธีหาเพชรนะหายังไงเอ้ยไปดูของ ลุงไปดูของพี่ทูได้นะครับพี่ทูก็ทำคลิปสอนวิธีการหาเพชรแล้วนะ ผมก็ดูนะแต่ เกียจทำนะในเซิร์ฟยุ่งยากนิดนึงนะ ก็คือมันจะเป็นชั้งชั้งหนึ่งชั้งก็จะมีอยู่ราวๆอะไรสักอย่างผมดูหมดแล้ว คือผมวิธีหาเพชรแบบแบบบ้านๆนะคือขุดเป็นอย่างนี้นะที่ผมดูมานะ ดูของพี่ลูวี่เข้ามาขุดขุดไปตามทางอะไรมาเนี้ยที่เรามา ไปดูได้ครับพี่ลูกกับพี่ลูวี่น่าจะมีอยู่นะพี่ก็ไม่ลบ แต่พี่ลูวี่นี่คือหายไปนานมาก อือหืออือหือ เน็ตเน็ตอย่าเพิ่งขอร้อง อือหือ อือหือ เฮ้ย เซ็งมากเลย อืม อือหือ เน็ตเน็ตขอร้อง ขอร้องอย่าเพิ่งเน่า เฮ้ย โอเคสรุปไม่มีนะไม่มีก็คือไม่มีก็ใช่ว่าเพชรจะอยู่อยู่เสมอไปนะ ดีก็ไม่มีนะครับ ไปหาที่อื่นกันต่อ มีทำอะไรบ้างเนี่ย อืมไม่มีไม่มี เราลงเล่นดูดูไปเพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยเจอทองทอง ทอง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 อีกแล้วอือหือแหลกแหลก อือหือจะแหลกเรื่องนานนะวันนี้วันนี้มันวันแหลกแห่งชาติแล้วไงเนี่ย ไหนว่าเห็นแวบๆนี่ไง อ๋อแต่ผมขุดมันต้องมีลาวาให้เลย เดี๋ยวไม่ได้ได้ ต้องรอบคอบ โอเคปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ อือหือ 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 ตรงนี้ก็เอ้ย ปักไฟไว้ ไม่เป็นไรเขาเปิดให้มินแจก ปักปักเล่นได้เลย อืมผ่านไม่จำเป็นต้องขุดแอดมินแอดมินแจกคบเพลิงแล้ว ถ้าจะเอาไปเผาก็เอาไม้ที่แอดเขาแจกได้นะ มันคงไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอก อือหือแหลกแหลกแหลกเดิน อือหือแหลก ผมขอเอาบันไดไปติดข้างบนก่อนนะ คือนี่มันมันเป็นวันแหลกแห่งชาติยังไงวะ แหลกมากเลย ไอตัว เอ่อไอตัวเน็ตที่ผมใช้ของบริษัทเก่าอะ มันยังไม่ขนาดนี้นะเว้ย ที่เปลี่ยนนี่เพื่อว่า คือผมงอไม่บอกนะครับแค่นี้ ผมก็ได้ออกมาแล้ว <laughs> เออแล้วตัดอืมช่างมันตัดพลาดหน้าเลยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีผมที่รับชมนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ